และก็มาแล้วสินะสำหรับหุ่นกระป๋อง G4 มีเหรอที่เต๋าเชจะพลาด จะเกลือหรือไม่เกลือ ไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ห้าห้าสองนะทุกคนนะเป็น ไอ ดี ของน้องช็อกก้านะครับผมนี่นะทุกคนนะก็น้องก็อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าสองนะผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็เล่นนะทุกคนนะอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะน้องเขาให้ ไอ ดี มาตามจริงน้องให้ ไอ ดี มารีวิวนานแล้วนะแต่ผมไม่ได้มารีวิวให้น้องเขานะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็มาดูทีมน้องเขาก่อนเลยทุกคน ทัตสึมุกิครับผม part หนึ่งครับผมตึงๆทุกคนนะโอ้โหเฉพาะสองดาวผมดูของประมาณนี้ทุกคนนะอ่าดูไวๆทุกคนนะโซนิกครับผม part หนึ่งครับผมไอเทมเฉพาะที่ประมาณนี้ทุกคนนะ ที่เฉพาะสามดาวครับผมแล้วก็ของไปประมาณนี้ทุกคนโอ้โหแบบเดือดๆแล้วก็ซุปเปอร์ดักชายผมตัวตึงนะทุกคนนะคือตัวนี้น้องสุ่มตอน return นะผมบอกเลยว่าโหดมากๆนะทุกคนนะไอเทมเฉพาะสามดาวด้วยนะครับผมแล้วก็ ของไปประมาณนี้นะครับผมคือสุดมากๆนะทุกคนนะมาดูกันที่โบนัสเติมเงินของน้องช็อกก้านะผมน้องช็อกก้าตอนนี้เติมไปทั้งหมด ห้าพันเก้าสิบหก แบงค์ครับผมประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาททุกคน โคตรเยอะนะ และวันนี้น้องเขาเติม เงินเข้ามาเก้าร้อยสี่แบงค์นะครับผมเพื่อให้ผมมาสุ่มแพ็คสเต็ปนะทุกคนนะคือเติมมาประมาณ
กำลังมองหาเว็บสุ่มรหัสเกมหรือเว็บซื้อรหัสเกมอยู่ใช่ไหมคุณเองมาถูกทางแล้วน้อง กดเข้าที่เริ่มต้นใช้งานวันนี้พี่ขอเสนอเว็บ ที ซี เอส Shop หรือเต่าเช Shop ในเว็บนะครับผมมีทั้ง ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุด หรือจะเป็น ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะน้องๆนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมมีแบบมากมายทุกคนนะมาดูที่กล่องสุ่มก่อนเลยกล่องสุ่มตอนนี้พี่ลงเป็นกล่องสุ่ม ไอ ดี สายเติมนะ สองหมื่น บาทนะยอดเติมนะน้องๆนะกล่องสุ่มแค่กล่องละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหรือจะเป็นกล่องสุ่มแพลตินัมนะครับผมของรางวัลก็ประมาณนี้ทุกคนนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มโกของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับผมหรือสำหรับใครอยากได้ ไอ ดี เลยก็ไปดูที่ ไอ ดี สุดเทพนะทุกคนนะนี่ ไอ ดี สุดเทพเพิ่งลงไปแบบสวยๆทุกคนนะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมและใครอยากได้โค้ดฟรีก็สามารถทักมาที่กดที่ช่องทางการติดต่อนะแล้วมันก็เด้งมาที่ Facebook พี่แล้วเอาโค้ดฟรีไปกรอกตรงที่กรอกโค้ดนะครับผมนะโค้ดฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับผมขอฝากเว็บพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเองด้วยนะครับผมก่อนสุ่มคิดดูดีก่อนนะน้องนะเพราะเว็บพี่มันมีเกลือนะครับผมไปละจู้
สามพันห้าร้อยทุกคนเนี่ย น้องใช้ไปบ้างนะทุกคนนะเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดแบงค์นะครับผมตอนนี้เรามีตั๋วดำทั้งหมดหนึ่งร้อยสามใบทุกคนเราจะมาสุ่มแพ็คสเต็ปให้น้องเขาเลยนะครับผม จัดไปแพ็คแรกกันเอาจริงนะผมอยากจะพูดกับทุกคนนะว่าแพ็คสเต็ปนี้ผม ยัง มีฝังใจในไอดีของจานน็อตตอนที่สุ่มทัตสึเมื่อกี้ให้จานน็อตอยู่เลยนะครับผมตอนนั้นจานน็อตให้ quest ตั้งหนึ่งหมื่นบาทนะทุกคนนะผมก็ทำไม่ได้นะครับผมผมก็เศร้าจริงนะทุกคนนะแต่วันนี้น้องก็มีตั๋ว ตัวเนี่ยน้องก็มีตั๋วดำตั้งเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเสียซื้อไปเลยซื้อได้อีกนะ น้องมีตั๋วดำตั้งเยอะอ่ะทุกคนเนี่ยซื้อไป มีตั้งร้อยยี่สิบหกใบอ่ะเออคือผมต้องสุ่มไม่ได้อีกหกสิบใบอ่ะ คือเงินเท่านี้ผมน่าจะสุ่มได้หกสิบใบนะสามพันห้าทุกคนนะไปที่แพ็คหกสิบเก้าก่อนเลยครับผม บึ๊บโอ้ยเอาว่ะ แต่ผมไม่อยากดีใจทุกคน แพ็คหกสิบเก้ามันมาดีอย่างเงี้ยแพ็คหลังๆมันจะคือยังไงสำหรับผมนะทุกคนนะ ไปดูที่แพ็คเก้าสิบเก้ากันต่อครับผมฟึบโอ้โหกูพูดไม่ทันขาดคำแพ็คเก้าสิบเก้าเพชรมา เพชรมากูใช้เลยละกันแม่ง ร้อยสามสิบสามใบทุกคนนะ โอ้ผมว่าน่าใจกับดวงผมจริงๆว่ะทุกคน ต่อไปผมแพ็คสองร้อยสิบเก้าครับผม ฟึบอือหือยี่สิบสองใบเอาดิเอาดิเฮ้ยตึงไปป่ะทุกคนต่อไปสามสี่เก้าผมผมว่าแพ็คนี้น่าเกลือทุกคน ฟึบอือเฮ้ยสามสิบสามใบ เฮ้ย ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น ทุกคนแพ็คหกร้อยเก้าสิบเก้าผมตอนนี้คือตั๋วครบไปแล้วทุกคนนะแพ็คหกเก้าเก้าต่อผมฟึบอุ้ยหกสิบหกใบ เฮ้ย บอกเลย ดวงโคตรดี เฮ้ย ทุกคนจานรถกำหมัดนะเนี่ย โอ้โห ต่อไปแพ็คหนึ่งพันครับผมคือดวงดีมากทุกคนนะ ฟึบโอ้ ซื้อไป ไม่เป็นไรดวงมันดีอยู่แล้วน้องเออเองได้มากี่ใบเนี่ยหกสิบหกใบนู่นนี่นั่นนะร้อยแปดใบไปอีกพันสองปุ๊บ ยี่สิบหกใบครับผมอุ้ยสองร้อยแปดสิบกว่าใบว่ะเฮ้ยทำเป็นเล่นทุกคน ตอนนี้ไม่น่าพอผมตอนนี้ไม่น่าพอทุกคนนะ มีทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเก้าใบอะดวงดีจริงๆนะผมถือว่าดวงดีทุกคนนะเท่ากับเกลือแค่แพ็คเดียวนะครับผม ก็ที่เหลือดวงดีมากๆนะครับผมสำหรับน้องช็อกก้านะต้องบอกว่าผมที่อืมคือแพ็คสเต็ปผมดวงดีอะครับทุกคนแลกไปก่อนเลยแลกให้น้องฟัง มาทุกคน น้องเขาฝากฝังแค่ part หนึ่งนะทุกคนนะน้องเขาอยากได้ประมาณร้อยยี่สิบใบ part หนึ่งนะซึ่งตอนนี้ผมขอไปดูก่อนน้องเขามีอะไรไว้บ้างนะมีอะไรผมไว้บ้างมีหินนะโอเคคือยี่สิบร้อยยี่สิบใบ part หนึ่งก็ quest นี้ค่อนข้างยากนะน้องนะ ไปก่อนครับผมสิบใบแรกแบบไม่มีอีโก้ครับผม no system วันนี้ลงเป็นสองคลิปนะทุกคนนะมีคลิปของ ไอ ดี ของพี่แดนนี่เซิร์ฟเวอร์สี่แปดหกด้วยนะครับผมในการสุ่ม G โฟร์ เหมือนกันนะทุกคนนะ แล้วก็ไปต่อครับผม roll ที่สองแบบไม่ต้องลุ้นทุกคน roll ที่สองเราไม่ลุ้นนะ ปึ๊บปึ๊บอือหืออือหือ roll ที่สามทุกคน roll ที่สาม roll ที่สามครับผม roll ที่สาม ขอเจซิสตาเคฟึบมาดิ roll ที่สามมาดิมาดิฟึบคนข้ามนะทุกคน อ่าสำหรับ G โฟร์ ทุกคนนะผมแนะนำนะสำหรับสายฟรีก็มีก็ได้นะผมว่ามันตัวที่ผ่านด่านได้ค่อนข้างดีทุกคนนะ roll ที่สี่ไปเลยแล้วกันตัวมันผ่านด่านดีทุกคนแต่ พี วี พี อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับผมคือตัวมันเราต้องแบ่งเป็นสอง สองอย่างนะคือเราต้องตัวมันเน้น combo ทัตสึมิกิ ยู อาร์ นะสำหรับใครที่มีทัตสึมิกิ ยู อาร์ ก็เน้นให้ควรจัดนะผมแต่ถ้าใครไม่มีทัตสึมิกิ ยู อาร์ ก็ข้ามไปได้นะครับผม roll ที่เท่าไหร่เนี่ยทุกคน ตอนนี้ roll ที่เท่าไหร่ละ roll ที่สี่แล้วโอ้โห ดวงดีแพ้ step แล้วมาเกลือตั๋วปะเนี่ย roll ที่ห้าผม roll ที่ห้า roll ที่ห้า คืออะไรเต่าเชฟปากเสียโอ้โห roll ที่ห้าก็ทองไม่ออกทุกคน roll ที่หกบอกเลยมาแน่นอนมาแน่นอนถ้าไม่มา roll ที่หกนะถ้าทองไม่มา roll ที่หกนะ ให้คนอมขี้แล้วพ่นใส่หน้าผมได้เลย ถ้าพวกเอง ไม่เชื่อมันมา roll ที่หกพวกเองอมนี่ไง ไม่ต้องพูดบอกแล้วสีทองมาแน่นอน roll ที่หกนี่คือกูของจริงจัดเลยว่ะนี่กำลังโอ้ เฮ้ย G โฟร์ G โฟร์ G ไฟ คือตัวนี้มันลูกรักผมด้วยไงประเด็นไอ G โฟร์ เนี่ยมันลูกรักผมด้วยไง มาตลอดไงกดข้ามไปทุกคน มันเป็นสูตรนะเห็นไหมกระตุกนิดนึงนะโอ้ย ทุกคน น้องช็อกก้า น้องช็อกก้านะครับผมน้องช็อกก้าดูไว้นะ น้องช็อกก้าสามารถ donate ที่ช่องเต่าเชได้นะถ้าน้องช็อกก้าดวงดีขนาดเนี้ยคือสามารถ donate ได้นะคือชิวๆทุกคนเปิดไปเลย เฮ้ย คือคลิปมันก็ไวไปว่ะทุกคนจริงๆ มันไวไปผมก็ไม่จะพูดยังไงอ่ะคือมันไวไปว่ะทุกคนคือดวงมันดีไปหมดเลยอ่ะอะผมแบบเปิดแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะจริงๆนะ กดกดไปอ่ะจริง part สองได้แล้วเนี่ยน้องช็อกก้านะ คือ part สองได้แล้วเนี่ยโอ้ยอ่ะรับไป คือ quest น้องเขาบอกว่าร้อยยี่สิบใบนะพี่จะจัดให้น้องนะอีกยี่สิบใบนะคนนะยี่สิบใบต้องมีหนึ่งทองมานะถ้าหนึ่งทองต้องเป็นหินนะครับผมถึงจะประสานได้นะ เอ้ยใช่ปะวะ ต้องขาดอีกสองหินนี่ทุกคนไม่ได้นะขาดอีกสองหินนะช็อกก้านะขาดอีกสองหินเลยว่ะ มีกระตุกนิดนึงมีกระตุกอุ้ย นี่ร้อยยี่สิบใบแล้วช็อกก้าน้องชาย ร้อยยี่สิบใบละน้องชายพี่ มาชัวร์น้องชายพี่ร้อยยี่สิบใบพี่ไม่เคยทำให้เองผิดหวังปึ๊บ กดข้าม ฟึบฟึบเฮ้ยใครได้กี่โฟวะ ผ่านหน้าผ่านตากูไปเลยโอ้โห หายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว เฮ้ยช็อกก้ามันร้อยยี่สิบใบแล้วว่ะน้องไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะร้อยยี่สิบใบว่ะเอาเกินนิดนึงได้ป่ะช็อกก้าเกินนิดนึงได้ป่ะ เกินนิดนึงได้ป่ะสักร้อยห้าสิบใบไปพี่ว่ามาชัวร์ร้อยห้าสิบใบช็อกก้ามา ร้อยสามสิบไป น้องขอร้อยยี่สิบพี่ให้ร้อยสามสิบไป จริงพี่ขอเกินสิบใบหน่อยช็อกก้านะขอเกินสิบใบนะ จากใจเลยพี่พี่ชายนี่คนนี้ขอเกินสิบใบพอโอเคทองมากดข้ามอือ ความสามารถแบบ เอ ไอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขออีกทองขออีกทองหินหินโอเคจบ ร้อยสามสิบใบ แค่นั้นเอง part หนึ่งร้อยสามสิบใบอืม เฮ้ยง่ายไปว่ะ ง่ายไปทุกคน part หนึ่งร้อยสามสิบใบอืม ทุกคนว่าดวงเต่าเชเป็นยังไงก็ คอมเมนต์กันมานะครับผมก็คอมเมนต์กันมาว่าดวง คือดวงดีไหมก็คอมเมนต์กันมาพี่ก็ไม่อยากจะพูดว่ะไม่อยากพูดเยอะว่ะมันเจ็บคอ จริงๆมันเจ็บคอนะก็ G โฟร์ ยู อาร์ นะผมตัวนี้ก็ตึงครับผม บอกเลยว่าตึงนะก็ donate ได้นะครับน้องช็อกก้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ stream นะเออคือดวงพี่ดีขนาดนี้นะก็ต้องมีค่าขนมค่าขนมให้กันละ หยอกเล่นนะครับผมน้องชายสมัครสมาชิกก็พอใจละ ไหนลองเอาโอ้ใส่ทีมเต็มได้ป่ะน้องใส่ทีมเต็มได้ป่ะฟึบไปเลยนะเออใส่ทีมเต็มแล้ว จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ เข้ามาด้วยผมอยากดูเหมือนกันนะว่ามันจะเฟี้ยวจะโหดแค่ไหนแบบไม่ใส่ของนะ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ นู่นนะซัดเลยนะเอาซัดกับเต่าเชแล้วกัน YouTube เต่าเชแล้วผมก็เป็นสายฟรีแห่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะ มาดูเลยละกันหนึ่งร้อยสามสิบใบสำหรับ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ ครับผม น้องช็อกก้าเปิดก่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วผมจังหวะนี้เต่าเชจะต้านทาน damage ไหวหรือเปล่าต้องมาดูครับผม เนี่ยทุกคนดูนะพอเปิดสนามมาปุ๊บผมติดเผาไหม้ทั้งทีมเลยเห็นปะเพราะมันเป็นความสามารถของ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ ทุกคนนะดูดิโคตรโกงผมบอกเลยว่ามันผ่านด่านได้ค่อนข้างดีมากๆทุกคนนะ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ ตัวเนี้ย คือเอาไว้ผ่านด่านได้แบบโคตรดีอ่ะผมบอกเลย แล้วก็โอ้โหระเบิดสนามพลังกับทัตสึมากิโคตร combo อ่ะ จริงโคตร combo อ่ะทุกคนโอ้โหระเบิดกันไปแล้วก็ซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมมีเชลี่มาจังหวะนี้ผมยังไงผมหมัดเหล็กวายุไซโคนปั่นปั่นปั่นมันปั่นไหมผม
不愉快。
โคตรตึงครับผมและคืนจิตบทขยี้สัตว์กลับมาต่อครับผมติดไม่ย่อท้อทั้งทีมผมสเตาเชทุกคนนะแล้วก็คืนจิตบทขยี้ย้ำต่อครับผมกาโลล่วงไปนอนนะผม แล้วก็ฟลูบลูกรีครั้งย้ำต่อแขนนะครับผมแล้วก็ จี โฟ ออก skill ทุกคน ได้ออกว่ะ ได้ออก skill ทุกคนโอ้โหคืนแสงเลเซอร์ข้างบรึม
不愉快。
โคตรเท่ทุกคน เท่จริง แต่แม่ง ไม่มี damage นะ ติดลบหลีกด้วยทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหเรียบร้อยผม โคตรตึงโคตรตึงนะขอใส่ของใน จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ นะผมไม่แน่ใจว่า จี โฟร์ มันใส่ใช้ของอะไรนะทุกคนนะ ก็ยืมของฟูบุกิมาเลยกัน นะยืมของฟูบุกิมาหน่อยแล้วกัน มาใส่ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ นะ โจมตี ใส่ไป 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 ใส่ไปยืมของมาใส่ก่อนยืมของมาใส่ก่อนใส่ไป ใส่มั่วๆซั่วๆก่อนทุกคนนะใส่ไป ใส่ไปใส่ใส่โจมตีแบบผมไม่รู้จะใส่อะไรนะไม่รู้ใส่เฮดฟงใส่ทีหรือใส่โจมตีนะผมนี่ใส่ผมใส่โจมตีก่อนนะทุกคนนะ ก็ถ้ามั่วก็ขออภัยทุกคนนะมาดูกันดีว่าตอนเนี้ย น้องช็อกก้าอันดับที่สามของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะไต่ไปอันดับสองได้ป่ะนะมาดูกันอันดับสองก็ยังไม่จัดเป็นเขายังไม่จัดเป็น จี โฟร์ จี โฟร์ เอ้ยผมเลือก จี โฟร์ เข้าทีมเลยว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมเลือก จี โฟร์ เข้าทีมนะ อ๋อกดข้ามกันกดข้ามกันกดข้ามกัน มาดูกัน จี โฟร์ มันจะช่วยได้ไหมทุกคนนะแบบยังไม่ปั้นเลยนะอันนี้คือ จี โฟร์ แบบยังไม่ปั้นเข้ามาในทีมนะเอาอย่างนี้แหละ หมาผม จัดเลยละกันนะผม อันดับสองโอ้โหยังสู้อันดับสองไม่ได้ว่ะทุกคนอย่างที่ผมบอกแหละทุกคนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะใครเปิดก่อนได้ปูดครับผม กดข้ามแล้วกัน คือใครเปิดก่อนไม่ได้ปูดว่ะทุกคนจากใจนะแต่จะพลิกชนะพลิกชนะอันดับหนึ่งได้หรือเปล่าก๊อตน่ะ ไหนดูซิก๊อต ชนะก๊อตได้หรือเปล่านี่มาดูกันเอ้ย โอ้ย ก็ spoil ขึ้นบนหัวทุกคนนะ พี พี อันดับหนึ่งครับผม จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ นะทุกคนนะ และเปิดก่อนด้วยไง เออ หาฝนสังหารไปก่อนนะผม จังหวะนี้บล็อกลูกไฟไปห้าลูกครับผมเก้าล้านห้าแสน damage เก้าล้านเก้าแสน damage ครับผม แล้วคืนจิตบทเคย combo จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ผมเอามา combo เฉยๆทุกคนตัวมันเอามายืนนะ ผมว่าใส่ เอช พี ดีกว่าวะ จริงตัวมันเอามาแค่ยืนนะ เอามาให้ยืนได้นานที่สุดแต่สำหรับ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ นะทุกคนนะมันเหล็กพายุไซโคลนไม่ย่อท้อมาจังหวะนี้โหน้องแม่งดวงดีจริงว่ะ เออน้องแม่งดวงดีว่ะผมบอกเลยนะ ไอดีนี้แม่งดวงดีจริงว่ะทุกคน คลื่นจิตบทขยี้ครับผม หมัดเหล็กพายุไซโคลนจากก๊อตสวนคืนกลับมาผมจังหวะนี้ และคลื่นจิตบทขยี้ซัดขึ้นมาเอาเฉพาะสามดาวด้วยคนโอ้โห เอาเรื่องจัดๆและซูเปอร์อลอยโมเมนตัมมีเชรีมาจังหวะนี้ผม ยังไม่เข้าครับผมยังไม่เข้าและมีเชรีของน้องช็อกกาสวนคืนไปบ้างครับผมเก้าล้านสองแสน damage ครับผมและคลื่นจิตบทใครจากช็อกกาซัดไปบ้างครับผมแล้วก็ฟลูบลูกี ครั้ง หนึ่งล้าน damage ครับผมติดระเบิดกันไปโอ้โหระเบิดโคตรแรง ระเบิดแรงจริง แล้วก็คลื่นจิตบทเคยีผมแล้วก็ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ นะทุกคนมันจะเพิ่มเม็ดเจมให้สำหรับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมก็คือดีมากๆนะเป็นตัว support ทีมที่ดีดีจริงๆอ่ะเอามา combo ทัตสึมากินะครับผมถือว่าดีมากๆครับผม แล้วก็หาฝนสังหารมาจากตรงนี้ฟึบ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 เหมือนแปดล้านสองแสน damage ครับผมและคลื่นจิตบทเคยีมาต่อผมย้ำกับหม่อมครับผม โคตรแรงบึ้ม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 ห้าล้านแสน damage ผมแรงจัดจัด และอีการระเบิดกันไปผมและคลื่นจิตบทเคยีซัดต่อไม่รอแล้วนะยี่สิบล้านนะผมโคตรแรง แล้วก็ฟลูบูกรี ครั้งห้าล้านนะผมยังไงผมแล้วก็มีเชอร์ตีธรรมดาผมว่าไม่มีลูกไฟใช้ทุกคนนะและคลื่นจิตบทเคยีซัดกลับมาต่อผม part สองแน่นอนนะสำหรับ ไอ้ฟูบุกิไอ้ทัตสึมากิของก๊อตแต่ part สองแน่นอนทุกคนนะ แรงจัดๆจริงๆนะครับผมโกคุสึเตะธรรมดาไปผมแล้วเข้าสู่ turn ที่สองแน่นอนนะผมเข้าสู่ turn ที่สองทุกคนนะเปิดก่อนได้ปูดทุกตัวผมหาผลสังหารมาจังหวะนี้บุบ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  บุบตัดลูกไฟไปเลยครับผมห้าลูกนะครับผมและคลื่นจิตบทขยีจากฝั่งช็อกก้าผมซัดกันไปผมแล้วก็ฟลูบูกรี ครั้งเรียบร้อยผมล่วงลงไปนอนแล้วผมสำหรับโซนิกกันทุกคนนั้นแล้วมีเชลือต่อไปผมไม่เข้าทุกคนติดโล่นะ และคลื่นจิตบทขยีย้ำไปต่อที่แผลเดิมผมแล้วก็ ย้ำไปต่อที่แผลเดิมจากฝั่งของก๊อตซัดขึ้นกลับมาขออนุญาตกดข้าม มันนานจัดทุกคน ขออนุญาตกดข้ามนะพลังน้อยกว่าทุกคนนะแคปไปเลยให้น้องชายเขานะเดี๋ยวส่งให้น้องช็อกก้านะทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับทัตสึมากิเอ้ยไม่ใช่ทัตสึมากิทุย สำหรับ จี โฟร์ คนแรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ นี่ร้อยสามสิบใบ ร้อยสามสิบใบ บายเต่าเช บายเต่าเช รอชมคลิปนี่ นี่ รอชมคลิปทุกคนนะ <laughs> ผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยนะ ดวงโคตรดี ดวงโคตรดี ดวง โคตรดี นี่ ดวงโคตรดีครับผม ผมบอกเลยนะ ขิงขิง รอชมคลิป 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 เออ รอชมคลิป รอชมคลิปครับผมบอกเลยรอชมคลิป เดี๋ยวแชร์การต่อสู้ให้น้องๆในเซิร์ฟเวอร์เขาดูหน่อยทุกคนนะ แชร์การต่อสู้ แชร์ครับผม แชร์ไปที่แชทช่องแชทโลกเลยครับผม ลุยอันดับหนึ่งแห่งเซิร์ฟเวอร์ครับช็อกก้าครับผม จัดไปทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผมทะยานสู่ปลายพัน subscribe นะครับผม แล้วก็เกม Black Clover เจอกันแน่นอนนะทุกคนนะ ก็จะหาเวลามาทำคลิปเกม Black Clover ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Black Clover ทุกคนนะ ใครเล่นคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ